สวัสดีค่ะพี่น้องคะกลับมาพบกันแล้วค่ะการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกพบกันวันนี้ค่ะในวันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ค่ะลักษณะอากาศภาคใต้บ้านเราจะเป็นผันเพื่อนมากนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะแต่ว่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะก่อนอื่นนะคะเราไปไล่ข้อมูลมาประกอบการพยากรณ์อากาศถึงสักนิดก่อนค่ะ เราไปดูกันที่แผนที่อากาศประจำวันในช่วงนี้ค่ะพี่น้องคะเหมือนเดิมค่ะที่เป็นรองสีส้มๆนี่เนี่ยที่มันเป็นยาวๆนะคะเรียกว่าร่องมรสุมค่ะ ร่องมรสุมก็ได้ผ่านผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนประเทศลาวตอนบนค่ะเข้าสู่ค่ะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ในบริเวณของอ่าวตังเกี๋ยค่ะ ลักษณะอากาศพันนี้ค่ะพี่น้องคะก็เลยทำให้นะคะประเทศไทยของเรายังมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ค่ะ ไปต่อกันที่ภาพถ่ายดาวเทียมวันนี้ค่ะก็จะเห็นว่ามีเมฆค่อนข้างที่จะมากนะคะหนังในบริเวณของทะเลอันดามันแล้วก็ในบริเวณของอ่าวไทยตอนบนค่ะพี่น้องค่ะ ไปที่ภาพอ่าผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์ที่ชุมพรนะคะวันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มฝนและพี่น้องคะที่อยู่ในบริเวณของทะเลอันดามันนะคะ แถวแถวหน้าชายฝั่งของประเทศพม่านะคะและคาดว่าจะมีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวมาเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีเออขอไปค่ะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่อไปค่ะ ไปต่อที่ผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระค่ะวันนี้กับตัวปกคลุมฝนและพี่น้องคะที่อยู่ในบริเวณของทะเลอันดามันตอนล่างๆนะคะแล้วก็มีมั่งค่ะที่อยู่ในบริเวณของอ่าวไทยนะคะแล้วก็วันนี้ในพื้นที่ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราก็มีโอกาสที่จะมีฝนในพื้นที่ได้นะนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะคะจังหวัดสงขลานะคะจังหวัดระนองอาจจะมีฝนตกโปรยๆไปแล้วนะคะ ไปต่อกันที่การรายงานอุณหภูมิกันบ้างค่ะรายงานอุณหภูมิสูงสุดเลยว่านะคะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะเราวัดอุณหภูมิได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบหกจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะ ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ค่ะเราวัดได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ไปที่การรายงานปริมาณฝนกันต่อค่ะรายงานปริมาณฝนจากสถานีของเรานะคะรายงานนี้ก็คือเป็นปริมาณฝนที่เราตรวจวัดตั้งแต่ตีเจ็ดหัวเช้าหรือว่าจนถึงตีเจ็ดหัวเช้าวันนี้ พี่น้องจะเห็นได้ว่าเล็กว่าค่ะก็จะมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าเล็กน้อยนะคะจะส่วนมากนะคะแล้วก็จะมีฝนตกอ่าที่เป็นฝนเทศบ้างนะคะที่เป็นสีฟ้าๆน้ำเงินนี้นะคะเป็นฝนที่ตกน้อยว่าตกน้อยว่า ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะพี่น้องคะขออภัยทีนะฝนที่ตกน้อยว่า ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะคะเป็นฝนเทศนะเขียวๆเป็นฝนเล็กน้อยค่ะส่วนมากจะอยู่ทางตอนล่างของภาคนะคะแต่ว่าเรียกว่านะคะมีฝนตกมากที่สุดในพื้นที่นะคะเป็นทางตอนบนค่ะพี่น้องคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะวัดฝนในมากที่สุดเลยค่ะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ เอาละค่ะทีนี้แหล่งข้อมูลกันหมดแล้วเราไปรายการพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้ค่ะในช่วงนี้นะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พี่น้องคะก็ยังพัดปกคลุมในพื้นที่ของทะเล อันดามันภาคใต้และอ่าวไทยค่ะทำให้ในช่วงนี้นะพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราก็จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่เช่นกันค่ะ ทีนี้ก็ไปเลยในรายจังหวัดค่ะวันนี้นะเพชรบุรีประจวบค่ะชุมพรค่ะวันนี้ก็เป็นสีเขียวๆคือมีฝนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ จังหวัดสุราษฎร์พี่น้องคะจังหวัดนครวันนี้เป็นสีเหลืองๆอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะแล้วก็จังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานีเป็นสีเขียวนะวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะหลังจากนั้นพี่น้องคะทางตอนล่างของภาคเลยนะคะจังหวัดยะลาจังหวัดนราธิวาสค่ะวันนี้เป็นสีเหลืองอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ทีนี้ก็ไปเลขกันค่ะไม่อุณหภูมิกันบ้างค่ะวันนี้นะคะเราคาดหมายว่าอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะคะ ในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสเลยค่ะ ไปกันที่พี่น้องชาวเรือชาวประมงค่ะพี่น้องคะชาวเรือชาวประมงในช่วงนี้นะลมก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วค่ะความเร็วก็อยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะทำให้คลื่นค่ะช่วงนี้คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็คือสูงมากกว่าสองเมตรพี่น้องชาวเรือชาวประมงค่ะช่วงนี้ถึงอาจจะไม่ค่อยมีฝนมากนะแต่ให้พี่น้องสังเกตเลยเวลาฝนเข้าบ้านเรานะคะลมก็จะแรงนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องคะถ้ามีฝนฟ้าคะนองพี่น้องหลีกเลี่ยงการเอ่อการเดินเรือในบริเวณนั้นนะคะเพราะว่าลมจะแรงนะ โอเคค่ะไปตอนที่การคาดหมายสภาพอากาศเจ็ดวันข้างหน้านี้กันค่ะเราไปเริ่มที่พี่น้องภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนก่อนค่ะพี่น้องที่อยู่แถวจังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะพี่น้องคะฝนเริ่มมีแล้วนะวันนี้ฝนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต่อเช้าต่อรือต่อเรื่องพี่น้องคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ตรงนั้นพี่น้องจะเห็นได้ว่าฝนจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะ แล้วช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าฝนจะเพิ่มขึ้นเลยค่ะจะอยู่ที่ หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยค่ะ ไปต่อกันที่พี่น้องภาคใต้ฝั่งตอนตะลางกันแล้วค่ะพี่น้องที่อยู่ในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะพี่น้องกะพี่น้องคะพี่น้องอ่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างก็เช่นกันนะวันนี้พี่น้องคะวันนี้ต่อเช้าฝนยังไม่มากที่นะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะแต่ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปพี่น้องคะ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ฝนจะเพิ่มขึ้นในพื้นที่นะจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ โอเคพี่น้องคะวันนี้ก็จบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศโดยเพียงแค่นี้นะแล้วก็อย่าลืมถ้ามีไรส่งใส่ไรโทรมาหาพวกเราค่ะที่เบอร์เดิมนะศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ พี่น้องคะเรื่องสภาพอากาศพี่น้องอย่าไปเชื่อใครอย่าไปฟังใครอย่าไปเชื่อข่าวลือที่ไหนที่ไหนนะคะส่งใส่ไรโทรหาพวกเราโดยตรงค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็ ก็จบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศกันไว้ก่อนนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ตอนเช้าแล้วนะวันนี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไว